ดินนี่มันดี
อ๋อ
ดินนี่มันดีแต่มันนี่มันชั่วมันไม่ลงวัวเศร้ายาให้วัวกิน
อ๋อ เอ
เลยที่แม่ยังหวานมา นี่แต่ลูกเศร้ายาในวัวกินมันไม่เท่าหวา
อ๋อ แม่ก็บอกมี <laughs> ฟังแม่ดิ มีเพลง ดินดีแต่มันมันไม่ลงหัว สงสัยจะต้องเอาย่านมันไปให้วัวกินดีกว่า
ดินนี่มันดี
เออเอย
ดินนี่มันดีมันนี่มันดินมันดีมันนี่มันชั่ว
ต้อง อ๋อ ดินมันดี มันนี่มันชัว
มันไม่ลงวัว
มันไม่ลงวัว เต่งตึง
เจ้ายาในวัวกินเออ
เจ้าอย่าในวัวกินเออเอง
ดินเราไม่ดีไม่รวย
มันมันไม่ได้ชัว
อืมอันนี้มาดินไม่ได้ปุ๋ยดินเหนียว แล้วเราทำดินดีๆมันจะช่วย
อันนี้
ดังเดิมหัวดังเดิม
หัวแรกที่ซื้อมาค่ะ เอา
ไม่รู้มันเปื่อยหรือยังวัวนู้น
เอาฝังไว้เพื่อจะเอาใบมันนี่แหละ แม่ก็ตัดกิ่งใบมันไป
ไม่ใจใบเอายอด
เอาเอายอดใบมันไปปลูกในตรงนู้น
เอาเข้าไปเลยเดี๋ยวเข้า คราวนี้ไม่ต้องเกรงใจคุดไปเลย
โอ้ยแม่ค้าวันนี้ชมจันทร์เยอะแล้วนี่ไม่ได้เก็ตที่นะ ชมจันทร์เนาะก็มีประโยชน์เยอะนะคะ เพื่อนๆเนี่ยน้องหนิงก็มีคลิปแล้วเดี๋ยวลองดูนะคะ คลิปของชมจันทร์ เก็บได้ทุกวันค่ะ ชมจันทร์ เลหุย หุยเลหุย ว้ายโอ้ลูกใหญ่โอ้ใหญ่เลย
เนี่ยมันไม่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 ติดผ้าอยู่
อ๋อ นี่ไงคะ พอมันไม่มีผ้าใบใช่ไหม มันก็แทงรากหยั่งลงไปข้างล่างได้ ใต้ดินโอ้แม่ โอ้ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ เลยนะ
เสียงนกโประดกมันร้องว่าโปจับจับกิ่งเพกานั่นเป็นไร
ไอ้จ้ะ
ตัวมันเกี้ยวเกี้ยวเลี้ยวไป
เขียวเขียว โอ้
อย่างว่า
ว้า ว
ลุงกี่ว่ามา
โอ้ happy ending เลย
ลุงนี่ลุงกี่ว่ามา
โอ้ยไม่นึกเลยค่ะเนี่ยว่ามันจะเป็นอ่ะ เพราะเห็นหลายคนบอกว่าปลูกแล้วไม่ลงหัวก็มีเยอะนะ แต่แม่มือดีมากเลยเนี่ย มันเป็นหัวมันญี่ปุ่นที่น้องหนิงซื้อมาทานนะคะ สั่งมาจากออนไลน์ Lazada บ้าง แมคโครบ้างอะค่ะ ชอบทาน
ลุงกี่ว่าวะลุงหัว
โอ้ อืม อันนี้มันเป็นแปลงผ้าใบของเราอะค่ะ เนี่ย
มันตื่นมันมันลงไม่ได้เลย
หนิง น้องหนิงซื้อผ้าใบมา มันก็ไม่ได้ลึกมากเนาะ มันทักประมาณ
ไอ้มันตื่นมันลงไม่ได้เนี่ย
เนี่ย
เล่นเล่น
ผ้าใบก็ประมาณสักคืบกว่าค่ะ เลยปลูกไว้เล่น
เลยเนี่ยนี่มันถึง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 อันนี้แล้ว
ๆค่ะ
ถึงผ้าเลย
อ๋อ มันเลยลงวัวได้ไม่เยอะนะ
อืมไม่ได้เอาไหมเอาไหม
อืม ไม่เป็นไรเรารู้แล้วต่อไปเราก็
อืม
เราไม่รู้ <laughs> น่ารัก
มันติดหัวแต่เนี้ย
หัวเล็ก
ก็มันติดผ้าไปเลย
ๆ อืมเขา
อืมติดผ้า
อ๋อ มันก็เลย มันก็เลยลงมากว่านี้วัวใหญ่ไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เซอร์ไพรส์มีความสุขแล้วไหมเอาฮักฮักจะได้เนี่ยเนี่ยนี่แหละนี่แหละหน้าตามันที่ เนี่ยมันเป็นมันม่วงเนื้อสีส้มข้างในอะค่ะ ที่หนิงซื้อมาทานเนาะ ไปดูแปลงเก่าแปลงแรก
เนี่ยเนี่ยมัน มันดอกสีม่วงอันหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยดอกของมัน
อ๋อเหรอ นี่อีกแปลงหนึ่งนะเอาดอกสวยนะ
ดั้งเดิม
แปลงแรกเลยใช่ไหมที่นุ้งหนิงซื้อมาแรกๆอะแม่เขาเอา
เป็นดั้งเดิม อืม
เขาเด็ดกิ่งจากอันนี้แหละใช่ไหมแม่
อืม
เขาเด็ดกิ่งจากแปลงเนี้ยไปปลูกแปลงนู้น
เนี่ยเนี่ยยอดนี่แม่ยอดเนี่ย
อ๋อนี่เนี่ยยอดนี้กินได้
ยอดยอดเนี่ยแม่เอาไปแกงเลียง
อ๋อแม่บอกว่ายอดเนี้ยค่ะ เอาไปแกงเลียง
ยอดม่วงดอกสีม่วง
อ๋อ ยอดวัวมันนะ แม่เขาสนุกกับการทำ สวนปลูกผลไม้ปลูกผักปลูกต้นไม้ดอกไม้ แต่นุ้งหนิงสนุกกับการทำคลิปค่ะ เราก็เลยอยู่กันได้นะ <laughs> หนิงไม่ค่อยชอบเล่นดินทราย
หนิงกลัวไส้เดือนเขา
กลัวทุกอย่างไส้เดือนกิ้งกือ
ไม่รู้ว่าแต่วิธีนี่รู้ มาแต่ตรงนี้
ช่วยแม่แค่รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ทำคลิปแม่ไว้ดู แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจ มาดูตัวอย่างแม่เฒ่า
มันมันนี่ทำไว้เวลาแม่ตายมันได้เลยรู้ไหม
เออแม่บอกเผื่อแม่ตายจะได้ไว้ดูมีความสุข
ได้เลยรู้แมว เว้ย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 อยู่
อืม
เอามาเอาแต่แกมา
แปดสิบเอ็ดแล้วนะคะ คนนี้เนี่ย
เพื่อแม่ตายได้เร็วอ่ะ
อ่ะ
ไป
เผื่อแม่ตาย
จบ
เนี่ยเราก็ต้องนะไม่ได้แช่งกัน แต่ว่าเราก็พูดเตรียม
เราไม่กลัวหรอกเรื่องตายเราเตรียมตัวตาย
แม่บอกไม่กลัวเรื่องตายหรอก แต่เราต้องเตรียมตัว ไว้ก่อนตายอ่ะ
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าคิดเรื่องตายไป
อืมเรื่องตาย
ตลอดทุกลมหายใจ ทุกลมหายใจให้นึกถึงเรื่องตายไปเสมอ
อืม
เพื่อความ ไม่ประมาทที่ตายตัวเดียวก็ได้
อืม ไม่ประมาทเนาะ
แต่คุณว่ามันให้นิ่งเร็วก็
ตาย
ตายไปได้เลย
<laughs> แม่บอกไม่เป็นไร อย่าประมาท เรื่องตายต้องพูด
มันตายอยู่เลยมันตายทุกคนเนี่ย
พูดทุกวัน
มันใจรวยจนน่ะ ตายไปดีชั่วตายไป
อืม
แต่ดีมัน มันได้ไปตั้งจากหน้าลูก
อ๋อค่ะ
มันจะสมความดี สร้างเหตุไว้
อืม
จากหน้าเขาจะดีได้ยิบได้ดี พระพุทธเจ้าสอนแบบนั้นนะ การทำชั่วก็ไม่ได้ดีนะ
อืม
เกิดจากหน้าก็จนแหละ
เราจะ
ตาย
ตั้งแต่เปิดประเทศนี้เครื่องบินบินกันหลายเที่ยวอีกแล้ว นี่วันนี้เราจะขุดหัวเฮ้ยลูกทงเทงอะลือล่วงไปไหนเก็บเก็บ เออทำทงเทงหักแล้ว
ไหน
นั่นไง อืมเอาเหรอ
ตรงนั้นยายปลูกทงเทงที่สองสามต้นนะ
จะเคลียร์หัวมันให้ลือ
ไม่ให้ปลูกไม่ให้ปลูก
เอาไปให้ลูกกิน
ไม่อยากทานปลูกกันเลยดิ
น้อยเสียดายทงเทงนี่ปลูกไว้เรดบลูเบอร์รี่ อ๋อ นั่นแหละลือก็ดูโคนมัน เอาสายย่านมัน แต่ว่ายอดอ่อนๆแบบเนี้ยกินได้อร่อย ยอดอ่อนของ หัวมัน ยอดอ่อนหัวมัน แม่เอาไปทำแกงเลี่ยง วันนี้เก็บผักได้เยอะเลย อืม
ลงไป แต่เยอะไหม
สนุกดีนะพี่หนิงว่านะ
ไม่ปีหนึ่งแต่เยอะไม่ปีหนึ่งสองหัวตรงนั้นมันสองหัว
มัน ขุดมันนี่มันมันลุ้นดี <laughs> มันเหมือนหา
ยังไม่ได้ปิดเลย
อะไรมันเหมือนหาเหมือนเล่นเกมอะไรสักอย่างเนี่ยคุณหาให้เจอ
อะไรดูว่า ตั้งแต่ปลูกเนี่ย
ไม่ไม่แม่มัน
เนี่ยเนี่ยยายปลูกครั้งแรกในชีวิตเลย
มันเหมือนเล่นเกมอ่ะมันลุ้นดีนะขุดหัวมันเนี่ย
มันครั้งแรกในชีวิต ไปปลูกมันเป็นปลูกมันไม่ได้ มันเป็นแค่ไหน ไม่รู้มันชอบยังไง
ยายก็ปลูกมั่วไปยายเก่ง
เดือน
ลือลือก็เอายอดมันเนี่ยให้ยายสอนไปปักที่สวนเรือค่ะ ไปปักทิ้งทิ้งไว้มันก็มันก็เหมือนซับในดินเลยนะมันเหมือนแบบ มันเหมือน
มันมันไม่เหมือนผักบุ้ง
มันเหมือนขุมทรัพย์ในดินอ่ะมันเป็นของที่กินได้เนี่ย
นี่มีผักบุ้งเอาไปลงทางนี้เนี่ยคือไปตัด ไปตัดแล้วดูข้อลงดินนะ
ไหนแม่เอาแม่สอนนี่ไหน นี่สอนวิธีปลูก
นี่ไม่ปลูกเหรอปลูกไหม
ไม่เคยใช่ไหมคะ
เนี่ยคือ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 ปักแนวนอนอย่างนี้ก็ได้ลงก็ได้ไอ้เชเชเชปะเนี่ยนะหรือให้ข้อในลงดินนะฝังดินนะ
เอียงเอียง
นี่มือไปแยกได้หลายอันนะให้ข้อลงดินเอาเอาไปผมเลือกเอา
อืม อืมเนี่ยเอาไปปลูก
ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเลยเลยแล้วมันออกเป็นหลุมเป็นหลุมแบบเนี้ย เออ
เห็นไหมลือสนุกไหมล่ะปลูกมันเนี่ยบอกแล้วมันได้ลุ้นไง
มันจะลูกเด็กนะ
แล้วสีมันก็ออกสีมันก็สวยอ่ะขนาดแดงๆเมื่อกี้อ่ะ มันไม่เจาะลงพื้นใช่ไหมเห็นไหมเรามีผ้าใบ
มันลงมันลงไม่ได้ติดผ้า
เออสงสารมันนะโอ้มันก็หัวใช้ได้นะ
ที่เราเราขุดหลุมที่เราทำเมื่อกี้ที่มันถึงนั้นหัวโตเลย
จริงๆมันก็ไม่ต้องลงพื้นก็ได้นะมันก็แบบนอนก็ได้แต่มันชอบลง
แต่มันไหลนิดหนึ่งใส่เข้ามา ถ้ามันติดผ้ามันมาติดผ้า
ผ้านั่นแหละแดงๆมันก็หวานไม่มากนะเลยเนาะใช่ไหมไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ถ้าไปต้มไม่บ้าน
มันต้องใส่สี
มันต้องนึ่งกับหม้อข้าว
คือต้องนึ่งนะคะถ้าต้มแล้วมันจืดเลยแหละนึ่งแบบที่พี่หนิงสอนอะไรก็
ใส่ใส่หม้อข้าวก็ได้ดีหม้อข้าว
ลือมันบอกว่ามันจะเป็นน้ำมันหยดลงไปมันนึ่ง
มันไม่ได้มันนึ่งมันไม่ได้ถ้าถ้าถ้าต้มมันน้ำข้าวมันจืดอะไร
โอ้ยอยู่ในซอกว้าวอ้วนเลยอ่ะ เออ ตัดมันแล้วอ่ะ <laughs> ตัดผิดไปแล้วแม่เสียดายมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ไปปุ๊บลองไปสามต้นนะ
ว่าไงระวังเนี่ย
อะไรที่ผมรู้เลย
ลูกเกรฟกูดเบอรี่ค่ะเนี่ยอร่อยนะปลูกยากด้วย
เออแต่ แต่ใน
ไม่ได้ทำคลิปเลยนะแม่
ได้มา
อืมแถวนี้เยอะนะเลยว้าวลูกเบลอเลยอ่ะ โอ้ทำไมแถวนี้มันสมบูรณ์เนาะ
อืม
มันก็ดินเดียวกัน
อืม
โอ้แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ มีแปลงนิดเดียว หรือไม่ก็ปลูกในกระถางก็ได้นะโอ้โดนอีกแล้ว
โอ้ย
มันไม่ยากเลยค่ะ
มีตรงหากอไว้จ้ะ
ซื้อหัวมัน
กอมันอยู่ตรงนี้
ยี่ห้อดีๆมานะ
ตรงนี้กอมันตรงกันสองต้นจะตรงกันนี่มันแปลกนะ
มันก็อาจจะกลายพันธุ์นิดนึง รสชาติอาจจะเออจืดนิดนึงแต่ว่ามันก็ได้ผลดีค่ะ
เอาต้นนะเอาต้นนะขุดหัวต้นนะออกก่อน เดี๋ยวจะเหยียบมันหักนะ
ประมาณสี่ห้าเดือนเนี่ยค่ะ ก็ได้รับประทานแล้วค่ะ โอ้ น้องลือจัดการเลย
เอาช่วยช่วยให้ปลาทุกเลยเนี่ย
อืม เดี๋ยวของสวยๆไปฝาก
ของสวยให้คนอื่นของเราเอาของไม่สวย
โอ้ลือกินกันทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
คุณกันคุณคุณคุณระยะคุณผ้าขาดเลย
อืม
คุณได้ผ้าขาดเลย
เอาไปแจกทั้งหมู่บ้านเลยให้พ่อกินด้วยน่ารักดี
ไม่ลงไม่ได้หัวเล็กมันติดยะมันติด
<laughs> หัวเล็กหัวน้อย แจ่มเลย
จะติดผ้านั่นเสียดายจังทำไม
ปล่อยมันก็ได้มันไม่ออก มันไม่สวยด้วย
ทำให้ผ้าขาดเลย
ไม่ดึงไปเลยเหรอ
แล้วมันจะเป็นข้อข้อเนี่ยนี่คือมันดันไม่ได้
อืม สงสารมันเนาะ ดึงมาไหนดึงได้ก็ดึงมาเออ
อืมขาดเลย
โหสงสารมันนะมันติดผ้า ติดผ้า อืม มันพยายาม
จะลงดิน
ถ้าผ้าขาดก็ช่างมันหนูจิกไปเลยค่ะ
นี่คุณได้
อ่ะไปดูสิคะ เสร็จแล้วเหรอคะ โอ้กี่กิโลเนี่ย
ไม่รู้
ไหนดูสิ
ห้าโลแล้วเนี่ย
โอ้ห้าโลกว่าแล้ว หนักประมาณนี้
ไปไปล่างไอ้ทีเนี่ยก็เลือกให้ป้าถูก
ห้าหกโล อ่า
สวยๆให้ป้าถูกเลย
อืม ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ